ของมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม ของมาถึงแล้วนะครับ ของที่เล่นเกมวันนั้นนะที่เอาได้มะขามเนาะครับผมที่แม่โม ซื้อแจกนะครับผมใน ครับก็ กำลังจะเปิดนะครับผม ของเพิ่งมาถึงวันนี้นะครับ จะว้าว นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับมะขาม นี่ครับของ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ของมาถึงแล้วนะครับ ครับผมก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมขอบพระคุณ แม่โมมากๆนะครับขอบคุณพี่เจตด้วยนะครับผมขอบคุณพี่กิ๊กด้วยนะครับ นะครับผมขอบคุณแม่โม มากๆนะครับผม <laughs> ที่เล่นเกมแจกไอ้นี่นะแจกมะขามนะครับผม ก็ขอให้ แม่และพี่เจตและพี่กิ๊กเขา รวมทั้งครอบครัวนะขอมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองสุขสมหวังทุกประการนะครับผม ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเฮงๆรวยๆปังๆตลอดไปนะครับผม สวัสดีครับ